โอเคกลับสวัสดีกันด้วย วันนี้เราจะมาสอนสร้างเรือที่แบบ epic แล้วก็เรือที่แบบไปได้ง่าย ๆ เลย มันเป็นเรืออะไร เราไปดูกัน เดี๋ยวก่อนสร้างนะ มันเป็นเรือที่แบบ เรียกว่าไงอะ เรือนี่เป็นเรือแบบ อันนั้นอะ เรือแบบ ง่ายๆอะแต่ว่ามันใช้เวลาทำโคตรจะยาก แล้วมันใช้เวลาไปโคตรจะยากเลย โอ้คุณแค่ต้องเสกเรืออะไรก็ได้ โอเคอย่างเช่นเรือนี้ เรือมาโยไปใช้เรือมาโยไป แล้วหลังจากนั้นคุณก็วางประตูวาร์ปไว้ด้านในบ้านนะ ด้านในบ้านนี้เลย ด้านไหนอะตรงไหนก็ได้ที่มันแบบปลอดภัยอะ เออ ตรงไหนก็ได้แหละ และจากนั้นก็วางประตูวาร์ปไว้ตรง โอเค ตอนที่เราวางประตูวาร์ปตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ เอาเชือกหรือว่าสลิงก็ได้ มาวางไว้ด้านหลัง แล้ววางบล็อกน้ำแข็งไว้ด้านบน ด้านบนนี้ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ใช้สลิงนะ สลิงแล้วก็เอามาติด มากด กดรอบหนึ่ง ไม่ติด โอเค ก็ให้มันมาติดกับตรงนี้ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูที่ด้านในบ้านกันต่อ อันนี้คือด้านบนที่ผมวางไว้นะ เป็นประตูวาร์ป ถ้าใครไม่มีประตูวาร์ปเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดไว้ให้แล้วกัน เดี๋ยวมาแจกโค้ดด้วย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสลิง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  แล้วก็ปืนใหญ่ แล้วก็อะไรก็ได้เนี่ยแหละ เออ ช่างมัน และหลังจากนั้นเราก็กด save เลย save เลย นี่คือกล่องที่ผมได้มา เดี๋ยวค่อยจะทำคลิปหากล่อง save เนี่ยมันจะมีคำว่า save กด save ไป แล้วก็กด yes โอเค โอเค และหลังจากนี้เราก็ขับเรือเลย ไปที่ไหนก็ได้ เราขับเรือไปให้ถึงด่านจบ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย มาขับเรือไปให้ถึงด่านจบ เฮ้ย ลืมบอกไป ต้องมีคนหนึ่ง อยู่ตรงนี้ แล้วตอนเรือไปปุ๊บรีบฆ่าตัวตายนะ แล้วประตูวาร์ปก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเรือเราก็จะไปตรงนู้นไปถึงด่านจบ แล้วเราก็เอาเชือกเนี่ย เชือกตรงนี้ เวลาเราถึงที่มันมีน้ำแข็งนะ ใครที่รู้ว่าน้ำแข็งอะเวลาเราจะถึงด่านจบจะมีน้ำแข็งตรงนี้ แล้วก็น้ำตรงนี้ แล้วเวลาเราโดนน้ำตายโดนน้ำแข็งมันจะวิ่งเร็วไม่ตาย แล้วก็แค่เอาไอ้สลิง แปะที่น้ำแข็ง แล้วก็เอาอีกอันหนึ่ง แปะที่น้ำแข็งอีกอันหนึ่ง เรือเราก็จะเป็นแบบนี้ ตอนเราตายปุ๊บเรามาเกิดตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูวาร์ป แล้วก็ไปที่กล่องหยิบกล่องปุ๊บกลับมาที่เดิม แล้วก็เข้าประตูวาร์ปหยิบกล่องปุ๊บกลับมาที่เดิม วิธีนี้ได้100%อย่าลืมเอาไปทำละเราก็เคยทำแหละ แต่มันไม่ได้ มันทำยากมากเลย โอเค บ๊ายบาย